พิธีกรอารมณ์ดีโอ๋ ภัคจีรากำลังถูกจับตามองเรื่องรักครั้งใหม่อยู่ในตอนนี้ว่าซุ่มปลูกต้นรักกับหนุอมหล่อตี๋หรือไม่หลังหนุ่มคนนี้เพิ่งโพสต์ภาพแก้มแนบแก้มกับสาวโอ๋ลงโซเชียล ในขณะที่โอ๋เองได้เข้าไปคอมเมนต์สั้นๆไว้ด้วยว่า ฮั่นแน่ ล่าสุดในรายการข่าวใส่ไข่พิธีกรอย่างมดดำคชาภาซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกับโอ๋ได้ออกมาเผยเรื่องนี้ว่าเขาเปิดตัวหรือยังคนนี้หล่อและเด็กด้วยก็น่าจะใช่ละมั้ง เห็นสดชื่นแต่มดดำยังไม่เคยเจอแต่คุยกันก็รู้ว่าโอ๋มีแฟนใหม่รุ่นอย่างพวกเราจะไปพูดเรื่องความรักมันกระดากปากและโอ๋ก็ไม่ได้มาปรึกษาอะไรได้แฟนเด็กขนาดนี้ก็ดีแล้วแถมเก่งและเป็นทนายด้วยคือดีการศึกษาดีเป็นทนายระหว่างประเทศรุ่นนี้คอนเฟิร์มหรือเปล่าไม่รู้ได้แต่ให้กำลังใจขอไปให้รอดพิธีกรอารมณ์ดีโอ๋ ภัคจีรากำลังถูกจับตามองเรื่องรักครั้งใหม่อยู่ในตอนนี้ว่าซุ่มปลูกต้นรักกับหนุอมหล่อตี๋หรือไม่หลังหนุ่มคนนี้เพิ่งโพสต์ภาพแก้มแนบแก้มกับสาวโอ๋ลงโซเชียล ในขณะที่โอ๋เองได้เข้าไปคอมเมนต์สั้นๆไว้ด้วยว่า ฮั่นแน่ ล่าสุดในรายการข่าวใส่ไข่พิธีกรอย่างมดดำคชาภาซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกับโอ๋ได้ออกมาเผยเรื่องนี้ว่าเขาเปิดตัวหรือยังคนนี้หล่อและเด็กด้วยก็น่าจะใช่ละมั้ง เห็นสดชื่นแต่มดดำยังไม่เคยเจอแต่คุยกันก็รู้ว่าโอ๋มีแฟนใหม่รุ่นอย่างพวกเราจะไปพูดเรื่องความรักมันกระดากปากและโอ๋ก็ไม่ได้มาปรึกษาอะไรได้แฟนเด็กขนาดนี้ก็ดีแล้วแถมเก่งและเป็นทนายด้วยคือดีการศึกษาดีเป็นทนายระหว่างประเทศรุ่นนี้คอนเฟิร์มหรือเปล่าไม่รู้ได้แต่ให้กำลังใจขอไปให้รอด